ว้าวว้าวว้าว ป้ายเด่น อ่านชัดเจน ศูนย์รวมความอร่อยถูกและดีบนถนนรามอินทรา นี่เลยค่ะที่เรามาเจอนะคะ คือตลาดมิ่งมิตรนะคะ ติดรถไฟฟ้าใครๆก็ชอบเลยทีเดียว เพราะว่าเดินทางมาง่ายนะคะทุกคน ครั้งนี้นะคะ เราอยู่ที่หน้าโรงพยาบาลสินแพทย์ เราจะข้ามไปอีกฝั่งโดยที่ข้ามไปโดยผ่านทางรถไฟฟ้าสีชมพูนะคะ และเราจริงๆแล้วเราก็มาด้วยรถไฟฟ้าสีชมพูเช่นเดียวกันค่ะ ข้ามไปนะคะ ตรงกันข้ามกันเลยทีเดียวนะ ช่วงที่เวลาเรามานะคะ เวลาประมาณบ่ายสามโมงเขาเริ่มตั้งมีอาหารเยอะแล้วนะคะ ป้ายแจ้งเอาไว้ว่าตลาดเปิดตั้งแต่ตีห้าจนถึง สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น.เป็นต้นไปนะคะ ตลาดตลอดวัน และนี่คือบริเวณตลาดที่เรามองจากมุมบนนะคะ ซึ่งเลยถัดไปเป็นอิชิบะสเตชันนะคะ แลนด์มาร์คที่เรามองเห็นเป็นสไตล์ญี่ปุ่นเลยทีเดียว มองเห็นได้ง่ายถ้าจะมาตลาดนี้นะคะ รวมทั้งมีร้านอาหารที่เลยถัดไป มีหลากหลายร้านเลยนะคะ จะว่าไปแล้วตลาดนี้ในความคิดเห็นของเราเองนะคะ เป็นจุดนัดพบที่ดีเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่ามาได้ทั้งรถไฟฟ้า รถเมล์ แล้วก็รถส่วนตัวนะคะ ดูกว้างขวางเลยทีเดียว ตามเวลาเนี่ย และตามเพจของเขา เขาแจ้งว่าเขามีทั้งตลาดนัดเช้า ตลาดนัดกลางวัน แล้วก็ตลาดนัดเย็นเลยทีเดียวนะคะ เดินดูรอบตลาดแล้วนะคะ มีทั้งผักสดที่จะไปทำกับข้าวเอง อาหารสำเร็จรูป ของกิน ของใช้เสื้อผ้า ของหวานของคาว ดูมีครบจบที่นี่เลยนะคะ ใครได้ผ่านมาทางนี้ หรือมีโอกาสมาทางนี้ก็สามารถมาแวะที่นี่ได้นะคะ รวมทั้งเขามีศูนย์อาหารที่นั่งดูสบายโปร่งโล่งด้วยหลังคาทรงสูงนะคะ ระบายอากาศด้วยพัดลมนะคะ เดินผ่านไปแล้วก็รู้สึกเย็นไม่ร้อนเลยนะคะทุกคน ครั้งนี้เราเดินได้สนุกเลยทีเดียวค่ะ ถึงแม้เราจะมาเวลา สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น.นะคะ ของก็ยังมีเยอะแยะเลย ใครที่ดูคลิปนี้แล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ว่าครั้งหน้าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนต่อนะคะ ขอบคุณค่ะ ดูกันต่อได้เลยนะ คลิปยังไม่จบค่ะทุกคน